คอลัมน์คันปากโดย Watcher ปีทองหรือปีชงของ DSI ถ้าจะบอกว่าปี 2568 เป็นปีทองของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็คงไม่ผิด เพราะต้นปีมาคดีดังๆที่เข้ามาในมือ DSI มีแต่เรื่องใหญ่โตระดับชาติ แถมแต่ละคดีก็ไม่ธรรมดา ทั้งดราม่า ทั้งปริศนา และทั้งความซับซ้อน ที่ทำเอาคนตามข่าวอย่างเราๆอยากเมาส์กันไม่หยุด ทั้งคดีแตงโม ที่เป็นข่าวตกเรือเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 มกราคม 2568 DSI ตัดสินใจรับเรื่องนี้มาสืบสวนใหม่ เรียกได้ว่าดราม่ายังไม่จบ คดีนี้ก็กลับมาทวงบัลลังก์ความสนใจอีกครั้ง ต่อกันด้วยคดีฮั้วการเลือกสวที่กลายเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่เดือนมีนาคม 2568 โดยกลุ่มสำรองมาร้องให้ทำคดีนี้ จน DSI เห็นชอบให้รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ งานนี้ DSI ต้องเคลียร์ให้ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะเรื่องนี้กระทบความน่าเชื่อถือของระบบการเมืองไทยแบบเต็มๆ ยังไม่ทันหายเหนื่อยจาก2คดีแรก DSI ก็ต้องเจอกับกรณีการเสียชีวิตของผู้กำกับโจ้ อดีตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนครสวรรค์ที่เคยตกเป็นข่าวดังจากการใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหาจนเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน ถึงแม้ผู้กำกับโจ้จะถูกตัดสินจำคุกไปแล้ว แต่การเสียชีวิตของเขาในเรือนจำเมื่อต้นปี 2568 กลับกลายเป็นปริศนาใหม่ มีคำถามตามมาว่าเป็นการฆาตกรรมหรืออุบัติเหตุกันแน่ DSI ถูกมอบหมายให้เข้ามาสืบสวน เพราะคดีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว แต่ยังโยงไปถึงความโปร่งใสในกระบวนการยุติธรรม และระบบราชทัณฑ์ด้วย ปิดท้ายด้วยคดีที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของปี คดีตึกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ถล่ม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 จากแผ่นดินไหวที่ทำให้อาคารสตง.ซึ่งอยู่ระหว่างการก่อสร้างพังลงมา DSI รับไม้ต่อทันที โดยวันที่ 1 เมษายน พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดี DSI สั่งสอบสวนเป็นคดีพิเศษ เน้น 3 ประเด็นหลักคือ การใช้นอมินีถือหุ้นในบริษัทก่อสร้าง การฮั้วประมูลโครงการของรัฐ และการใช้สินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานตามมอก.
เรียกว่างานชิ้นนี้ใหญ่โตจน DSI ต้องลุยเต็มสูบ ซึ่งแม้จะเพิ่งขึ้นไตรมาสที่ 2 ของปี 2568 นี้ DSI แทบไม่มีวันหยุด แต่ละคดีไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ แต่ยังเป็นเรื่องที่คนทั้งประเทศจับตานักสืบ DSI ซึ่งงานนี้ท่านอธิบดีคงต้องมีสวัสดิการกาแฟฟรีเข้มๆเติมให้เจ้าหน้าที่กันทุกวัน งานหนักขนาดนี้ถ้าไม่ไหวจริงๆ ก็คงต้องขอให้ประชาชนช่วยส่งกำลังใจไปหน่อยแล้ว คอลัมน์คันปากโดย Watcher